เธอเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
คุณวันเพ็ญศรีคำฮู้ค่ะ
อ่า ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรเนี่ย
นาราภิรมย์ค่ะ
อำเภอ
บางเลนค่ะ
จังหวัด
นครปฐมค่ะ
แน่นอนว่าบางเลนนครปฐม แปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
สิบแปดไร่ค่ะ
สิบแปดไร่
ค่ะ
นี่ทั้งผืนเลยใช่ไหม
ทั้งผืนค่ะ
ยาวไปทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
นะครับ ข้าวพันธุ์อะไรครับ
กขหกหนึ่งค่ะ
ขอของหนึ่งนะครับ ตอนนี้อายุข้าวกี่วันละ
สามสิบแปดวันค่ะ
สามสิบแปดวัน โอ้อยู่ในช่วงการเจริญเติบโตแตกกอเขียวสวยอย่างที่เราเห็น
ค่ะ ค่ะ
ที่ถืออยู่นี้เอามาใช้ใช่ไหมฮะ
ใช้ค่ะ
อ่า นะครับ อ่าถามตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เอามาใช้
ค่ะ
ทำอะไรครับ
เอามาหมักเทือกค่ะ
หมักเทือก
ค่ะ
หมักไปกี่วัน
เอ๊ะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ประมาณเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ใช้ไปกี่ขวดเนี่ย
สิบแปดไร่สามขวดค่ะ
สามขวด
ค่ะ
นะครับทำไมถึงเอาบาวมาใช้
พี่เขาบอกว่ามันจะช่วยย่อยสลายแล้วก็ปรับสภาพดินนะคะ
อ่า เรามีปัญหาเรื่องของแปลงดินยังไง
ดินเสียค่ะ
อ๋อ ดินเสียเลยเหรอ
ค่ะ
มันเสียยังไงอาการ
แบบดินมันเป็นหน้ามันเป็นร่อน เป็น
อืม
ขี้เกลือเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ข้าวมันก็ตายยืนต้นตาย
ตายเยอะไหม
สองสามไร่อะค่ะ
ตายสองสามไร่เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วพอใช้ตัวนี้แล้วเป็นไง
ปีนี้แลดีขึ้นค่ะ
อ่า
ไม่เสียค่ะ
ข้าวไม่เสียละ
ค่ะ
อืม ประทับใจไหมตัวนี้ประทับใจไหม
ก็ประทับใจค่ะ
อ่า ครับผม อ่ะ แล้วตัวนี้เอามาฉีดด้วยใช่ไหม
ฉีดค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งละ
สองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งละ
ค่ะ
อ่า โดยรวมเลยที่เราถืออยู่เนี้ยเอามาใช้แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
ก็ช่วยลดต้นทุน
อืม
ช่วยเรื่องสุขภาพ ไม่เหม็นไม่อะไร
อืม ไม่เป็นอันตรายกับเราด้วย
ไม่เป็นอันตรายกับเราค่ะ
อ่า แล้วก็ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็น
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ ถือว่าพี่วันเพ็ญก็ถือว่าประทับใจเนาะ
ค่ะ
ทัวร์ที่เราเห็นนี้นะครับ
ค่ะ
ของพี่วันเพ็ญไหม
ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยครับน่านะครับ ฉีดด้วยปะเนี่ย
ฉีดโปรตีนด้วยค่ะ
อ่า ฉีดไปกี่ครั้ง
สองครั้งแล้วค่ะ
โอ้โห ใบใหญ่สวยเลยครับ นี่ฮะ นะครับ อ่า อ่ะ ถือว่าฉีดกับอะไรก็สวยงามหมด
ได้ค่ะ
นะ นะครับ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่วันเพ็ญครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆ แปลงนาข้าวแปลงนี้ให้กับพวกเราฟัง ประทับใจอีกแล้วครับท่านนะครับ ทั้งสองตัวเลย วันนี้ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ